ภัยรายวันโดยสุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอนห้างหุ้นส่วนร่วมกันโกง ในสังคมของคนมีเครื่องแบบข้าราชการประจำในยุคสมัยปัจจุบันเป็นที่รู้จักกันเส้นทางก้าวหน้าในตำแหน่งสูงขึ้นต้องเดินก้าวไปทางไหนที่ก้าวหน้าแซงซ้ายแทรกขวาหรือจะแหกโค้งฝ่าด่านไปยืนเป็นหลักที่มั่นคงยั่งยืนได้ต้องดูว่านายของเขาเป็นคนของใครจบจากรุ่นไหนสถาบันไหนใครเป็นใหญ่ต้องเกาะขานายรุ่นนั้นไว้เขาไม่ได้วัดกันที่ความรู้ความสามารถมีคุณภาพคุณธรรมอุดมการณ์ที่ปลูกไว้และเติบโตขึ้นมาด้วยความงดงามถูกโค่นทำลายแทบไม่เหลือสายพันธุ์เพื่อนำทางสร้างฐานมาสู่สายเลือดใหม่หรือเป็นเวลาและโอกาสในสังคมข้าราชการยุคใหม่เขาปลูกไว้กับผลประโยชน์เป็นฐานที่จะมาเสริมอำนาจสร้างบารมีในยุคนี้ใช่หรือไม่ไม่อยากจะนำมาเปรียบเทียบนักหรอกแต่อดีตของข้าราชการที่ได้สร้างคุณงามความดีไว้กับองค์กรอย่างเช่นอดีตกรมป่าไม้กับกรมป่าไม้ปัจจุบันที่ถูกแปรรูปมากองรวมไว้กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกับอีกหลายกรมเป็นต้นมามันดีขึ้นหรือต่ำลงย่อมมองเห็นกันมากมายทั้งสายตาของสังคมกับตัวข้าราชการประจำโดยเฉพาะสิ่งที่คอยอุ้มชูความเป็นธรรมชาติในความรับผิดชอบร่วมกันกับกรมอื่นๆได้ถูกกลุ่มทุนเอกชนเข้าไปเป็นหุ้นส่วนร่วมกันโกงแทบทุกโครงการในหลายกรมถูกนำงบประมาณแผ่นดินมาเล่นแร่แปรรูปร่วมกับผู้รับเหมากับการบริหารจัดการโดยตรงจากกลุ่มงานในกรมนั้นๆขอย้ำว่าหลายโครงการที่ว่านี้ไม่ว่าจะเป็นงบดับไฟป่าปลูกป่าป้องกันไฟป่างบปลูกเพาะชำกล้าไม้นำมากองรวมไว้กับอำนาจที่ถูกถ่ายทอดมาจากนายโดยตรงพร้อมจ่ายไปตามสายพวกเดียวกันในราคาสูงต่ำตามเม็ดเงินงบแต่ละโครงการที่โอนไปให้พวกรุ่นเดียวกันแล้วได้แก่ลำปางแพร่พิษณุโลกจะได้รับงบมากกว่าใครเพื่อนเจ้าประจำฝ่ายเอกชนผู้รับเหมางานก็ยังเป็นเครือข่ายเดิมหุ้นส่วนร่วมกันโกงแบ่งกันอย่างลงตัวด้วยความรอบคอบไร้ร่องรอยแม้กระทั่งงบสำคัญที่จะต้องนำมาใช้เพื่อไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินข้าราชการกลุ่มนี้มันกล้าที่จะแยกเอาผลประโยชน์เพราะเป็นช่องทางที่ถูกระบบปิดกั้นในการตรวจสอบครับระบบส่งสวยจากส่วนแบ่งการแต่งตั้งโยกย้ายเลื่อนขั้นเลื่อนยศปลดทายล้วนเป็นพวกตัวเงินตัวทองเป็นผู้จัดสรรทั้งหมดไม่ต้องห่วงเรื่องจะลามไปถึงนายชั้นสองครับชัยอารีสืบจากข่าวรายงาน
ไม่ต้องห่วงเรื่องจะลามไปถึงนายชั้นสอง